ปลาเผาฟอย ปลานิลเผาฟอย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กำลังเปิดผ้าอบอยู่ น่ากินบ่ ป๊าด น่ากินพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 มากินนำกัน นี่ ปลานิลเผาฟอย อร่อย อร่อยจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย อันนี้พริกจิ้มแจ่ว ตาเป็นคนตำเองจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ เออ น่าแซ่บ น่าแซ่บ นี่ปลานิลเผาฟอยสองตัว ใส่ขึ้นฉ่าย ใส่ใบหอม ใส่ใบตะไคร้ เอารองเนาะ จะได้หอมพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวเช้า พริกจิ้มแจ่ว พริกสด ใส่มะนาว หอมๆ เทียม พริกขี้หนูสวน ตำพริกจิ้มแจ่วพี่น้อง ป๊าด แซ่บว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน ข้าวเช้าจ้า นี่ข้าวยาย พี่น้อง อันนี้ข้าวยาย <laughs> มา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนจ้า กินข้าวเช้า กับปลานิลเผาฟอย อร่อยอร่อยจ้า อร่อยไหมตา
อร่อย
อร่อยว่าซั่น <laughs> อร่อยว่าซั่น โอ้ย ก็เป็นตาแซ่บแล้ววะ ให้ตากินก่อน เดี๋ยวยายกินนำหลังพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันข้าวเช้าจ้า ให้ท่านกินก่อน เดี๋ยวยายจั่งสิกิน เอาส่ำเนี่ย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า กินข้าวเช้าด้วยกันจ้า